วันนี้พิเศษมากค่ะทุกคนเพราะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเดินเล่นกันที่ MEGA Park นั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วอ่ะน้ำพุแบบนี้เราสามารถวิ่งเข้าไปได้นะ ไม่เปียก ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเนิร์ดในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ดค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะเนิร์ดพาทุกคนมาลุยกันที่เมกาบางนานั่นเองค่ะ หลายๆ คนหรือทุกๆ คนเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นศูนย์การค้าย่านบางนาใช่ไหมคะ แต่วันนี้พิเศษมากค่ะทุกคนเพราะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเดินเล่นกันที่ MEGA Park นั่นเองค่ะ นี่เลยทางด้านหลังของเนิร์ดนะคะ นี่ก็คือทางเดินสามารถมาแชะรูปเอาไว้อัพลงโซเชียลกันได้เลย สามารถพาน้องหมาน้องแมวนะ มาเดินเล่นได้ที่นี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย เราสามารถมาปิกนิกที่นี่ได้ค่ะ อาหารเนี่ยเราก็ซื้อที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาเนาะแล้วก็เดินออกมาด้านนอกนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากไหนๆก็ไหนๆนะคะ พี่ทีมงานคะขอเสบียงวันนี้หน่อยค่ะ อ่ะ นี่ค่ะทุกคนเสบียงวันนี้มาแล้วพร้อมมาก พร้อมลุยกับเนิร์ดหรือยังคะตามมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งเลย เมื่อกี้แอบเห็น reference มีสาวๆ น่ารักน่ารักมาเดินที่สวนแล้วเขาก็ถ่ายลงไปจากด้านบนอะงานนี้เนิร์ดต้องได้รูปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำพุไหมเอ่ย เดี๋ยวจะพาไปดูความปัง บอกเลยว่าสวยมากแต่งตัว clean clean นะมาที่นี่ได้รูปหลายรูปแน่นอน แนะนำเลยนะคะว่ามาสักประมาณ 4-5 โมงกำลังดี แดดกำลังสวยเลยนะ หรือว่าถ้าใครเป็นแบบว่าสาย healthy หน่อยมาตอนเช้า รับรองเป๊ะแน่นอน นี่แอบเห็นว่าแบบมีเด็กๆ แล้วก็มีแบบน้องหมาน้องแมวอยู่ด้านล่างด้วยอะเราก็ถึงนี่แล้วนี่ที่เนิร์ดบอกทุกคน ตรงเนี้ยเนี่ยเราสามารถซื้อของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยมานั่งตรงนี้ได้เลยนะแล้วคือเย็นนะไอเย็นขึ้นมาเพราะว่าเป็นต้นไม้จริงหมดเลยนะ คือที่นี่นะคะทุกคนมีสนามเด็กเล่นด้วย สามารถพาเด็กๆมาเล่นที่นี่ได้เลย เป็นสนามหญ้าเนาะสามารถมาออกกำลังกายที่นี่ก็ได้เอาจักรยานสกูตเตอร์โรลเลอร์เบลดสเก็ตบอร์ดไม่น่าดีเท่าไหร่เดี๋ยวไปตำคนอื่นนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากจริงๆ มีเส้นทางของจักรยานสามารถวิ่งได้ ใครอยู่ย่านนี้หรืออยากลองมาที่นี่นะคะ มีโอกาสได้มาที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาแนะนำมากว่าต้องไม่พลาดตรงนี้เลยนะ MEGA Park ค่ะทุกคน ด้านนี้นะคะก็ยังมีที่นั่งอีกเยอะเลยทุกคนแล้วก็มีนี่เลยสนามบาสให้ไว้สำหรับใครที่อยากเล่นเนาะก็มาเล่นที่นี่ได้เหนื่อยก็หาที่นั่งพักได้เลยคือแบบดีมากโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่าเนิร์ดปักหมุดไว้แล้วทุกคนว่าจะไปนั่งตรงที่เป็นน้ำพุนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากร่มรื่นเย็นสบายแน่นอนทุกคนเหมาะมากสำหรับการมาแบบเป็นครอบครัวหรือจะเป็นกลุ่มเพื่อนก็ดีนะคะกลางเมืองแบบนี้เนาะมานั่งเล่นใช้เวลาร่วมกันนะบอกเลยว่าแบบ feel good มากตอนนี้เราก็เดินมาเจอน้ำพุนี้แล้วนะทุกคนเนิร์ดเปลี่ยนที่ในใจที่จะไปหานั่ง chill กินจุ๊บจิ๊บของเนิร์ดใหม่แล้วตามมาเลยดีกว่าค่ะเดินทะลุน้ำพุไปได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะน้ำพุแบบนี้เราสามารถวิ่งเข้าไปได้นะไม่เปียก ไม่เป็นไร ไม่เปียกจริงๆเซ็นเซอร์มันเป็นเซ็นเซอร์นี่เลยทุกคนตอนนี้เนิร์ดกำลังจะพาทุกคนนะคะมามุมมหาชนนั่นเองแต่จะบอกว่ามุมเนี้ยเราเกริ่นกันไปแล้วแน่ๆเลยเมื่อต้นคลิปเนาะว่าคนถ่ายจะต้องอยู่ชั้น2ส่วนนางแบบจะต้องอยู่ข้างล่างอุ้ยร่มรื่นมากเป็นแบบส่วนตัวส่วนตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนแบบ community เนาะเพราะว่าเจ้าของน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยก็จะพากันมานั่งอยู่ตรงเมื่อกี้นี้นะคะนี่ทุกคนตรงนี้ สวยมากเฮ้ย <laughs> คือธรรมชาติจริงๆธรรมชาติแบบไม่แกงไม่จกตาต้องที่นี่เลย MEGA Park นั่นเองค่ะมีผีเสื้อด้วยอ่ะต้องได้รูปจริงจังและขอแชะรูปก่อนได้ไหมก่อนจะเลือกที่นั่งตรงส่วนนี้นะคะขอตัวไปแชะภาพตรงมุมมหาชนตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนรอดูกันค่ะว่าภาพจะเป็นยังไง ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างเห็นรูปที่เนิร์ดมาถ่ายที่นี่หรือยังสวยมากสวยจนไม่รู้จะพูดยังไงเห็นแบบนี้เนี่ยพอมาเห็นของจริงกับตานะคะคือสบายตาสบายใจมากอย่างใครที่ชอบอ่านหนังสือเนาะสามารถนำหนังสือมานั่งอ่านที่นี่ได้เลยนะบอกเลยว่า feel good จริงๆค่ะ แล้วเสบียงของเราล่ะคะหมดแล้วพิธีกรกินหมดค่ะเนิร์ดกินหมดเองทุกคนตอนแรกว่าจะพามานั่งปิกนิกกันสักหน่อยเนาะแต่บรรยากาศดีขนาดนี้เราก็เลยกินเพลินชมวิวไปไม่รู้จะพูดยังไงอะอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่นี่อะทุกคนถ้ามีโอกาสนะคะแวะมาที่นี่นะดีมากจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่ได้มาศูนย์การค้าเมกาบางนาเนาะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ MEGA Park ค่ะทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่นะเต็ม10ไม่หักเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเนิร์ดแล้วเจอกับเนิร์ดได้ใหม่ในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ดค่ะที่ช่อง RUSH Stories อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะ